สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
พี่แจ็คนะคะ พี่แจ็คได้มาปลูกผมกับเราไปเมื่อวานนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็คือเดินทางเข้ามาสระผมนะคะทายาฆ่าเชื้ออีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้เราก็แพ็คแผลให้เรียบร้อยแล้วพี่แจ็คค่ะมาจากจังหวัดไหนคะ
ครับ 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 จังหวัดเชียงใหม่ครับผม
มาไกลมากๆเลยนะคะ
อืมครับผม
ตัดสินใจจากอะไรบ้างคะพี่ถึงได้แบบว่าเนี่ยมาปลูกผมกับกุ้งที่นี่
เข้ามาดูดูในเพจนะครับแต่ที่จริงก็ตัดสินใจดูดูหลายเพจอยู่นะฮะแต่พอดีเห็นสะดุดใจว่ามีโปรโมชั่นให้ประมาณเนี้ยครับ
ด้วยราคาโปรโมชั่นค่ะ ตอนที่พี่แจ็คจองมานะคะ
ใช่
มาถึงคลินิกจ่ายราคาเดียวกันไหมคะ
ราคาเดียวครับผมไม่มีอะไรเพิ่มนะไม่มีอะไรบวกเพิ่มครับผม
ถูกต้องเนาะ
อืมครับผมครับ
มาถึงคลินิกค่ะ ที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
มันก็บริการดีครับแนะนำแล้วก็โอเครู้สึกว่าอุ่นใจครับผมครับ
อุ่นใจนะคะเพราะว่าหนึ่งเราเดินทางมาไกลด้วยเนาะ
ครับผมครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
พี่แจ็คค่ะมีนิดนึงค่ะ ตอนที่ก่อนที่จะมาทำอะค่ะ เรามีการนัดคิวกันก่อนใช่ไหมคะ ก่อนเดินทางมา
ใช่ใช่ใช่
และที่สำคัญคือมีการจองสิทธิ์มาจำมาด้วย
ใช่ครับ
ทำไมพี่แจ็คถึงมั่นใจคะว่าจองที่เนี่ยไม่โดนโกง
พอดีเข้าไปดูในเพจแล้วก็มีที่พี่กุ้งที่ลงไว้ให้ครับก็เลยมั่นใจก็เลยก็เลยตัดสินใจ
มัดจำมาใช่ไหมคะเพราะว่าตอนนี้เราเข้าใจนะว่ามิจฉาชีพมันเยอะนะคะลูกค้าหลายๆคนก็กังวลนะคะ
ได้ใช่ตัดสินใจ ใช่ใช่ใช่ ครับผม
นี่คือเป็นผู้ที่มาทำจริงนะคะ แล้วก็คือแจ้งมัดจำมากับกุ้งจริงๆ ได้มาทำจริงๆนะคะ
ใช่ใช่ ครับผมครับผม
พี่แจ๊คขาหลังจากที่เราขึ้นไปทำอะค่ะ เสร็จลงมาแล้วอะค่ะ มีความรู้สึกยังไงบ้างคะกับคุณหมอที่ทำให้เรา
หมอก็โอเคครับหมอพูดจาดีแล้วก็คือไม่ไม่ไม่ใช่กังวลนะครับเพราะทำก็ช่วงแรกก็จิตชวนฉีด
ฉีดยาชานิดนึงใช่ไหมคะ
ฉีดยาชาครับผม
ก็คือหนึ่งมีความสบายใจจากคุณหมอด้วยใช่ไหมคะ
สบายใจใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วก็จากการบริการของพวกเราด้วย
ใช่ใช่ครับผม
ขอบคุณพี่แจ็คมากๆเลยนะคะ
ครับผม
เดินทางมาก็ไกลมาจากเชียงใหม่เลยนะ
ครับผม
เพื่อที่จะมาปลูกผมกับเราที่กรุงเทพนะคะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ระยะทางไม่ใช่ปัญหาใช่ไหมพี่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหาครับผมครับ
แต่ว่าเขาเรียกว่าเอ่อบุคลิกของเรา
ใช่
มาก่อนใช่ไหมคะสำคัญมากกว่าเนาะหลายๆคนนะคะที่กังวลว่าเนี่ยอยู่ไกลไม่อยากเดินทางจริงๆเราอยากให้คิด
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
หนึ่งอย่างก็คือ
ใช่
เราควรที่จะบุคลิกดีขึ้นกว่าเดิมนะคะระยะทางมันเป็นเพียงแค่การเดินทางแค่สองวันเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ใช่ ใช่
ในการเดินทางมาทำแต่ว่ามันสามารถเปลี่ยนบุคลิกเรานะคะให้ดูดีไปตลอดชีวิตนะคะถือว่าคุ้มใช่ไหมคะพี่
ใช่ ใช่ครับ ครับ คุ้มครับ
พี่แจ๊คขามีอะไรอยากแนะนำเพื่อนๆไหมคะ ที่ตัดสินใจจะมาปลูกผมตอนนี้นะคะ
แต่ว่าถ้าเพจนี้นะโอเคโอเคนะครับผมพอดีผมเข้าไปดูหลายเพจอยู่แล้วก็ตัดสินใจแล้วก็อีกอย่างเป็นเรื่องราคานะครับผม
ราคาเอื้อมถึงนะคะคลินิกเรามีจริงทำจริงเนาะ
นะก็ถึงครับผม ใช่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 
แล้วก็เรามีรูปรีวิวลูกค้าให้ดูเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่มันมี รีรีวิวในในเพจอะเยอะแล้วก็เข้าเข้าไปตัดสินใจครับประมาณนี้
เยอะ ใช่ ขอบคุณพี่แจ็คมากๆเลยนะคะยังไงแล้วเดี๋ยวกุ้งจะขอติดตามผลนะคะ
ครับผมขอบคุณครับครับผม
แล้วก็เอารูปรีวิวมาให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะคะ
ได้ครับผม ได้ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ